ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะ เราก็มาเที่ยวที่สวนกระบองเพชร PPS นะคะ ที่โพนพิสัยนะคะ พอดีว่าเราจะไปดูสวนยางนะคะ เราก็เลยแวะเข้ามาที่นี่ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันนะคะ ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง นี่นะคะบรรยากาศเขาก็จะตกแต่งด้วยธรรมชาตินะคะ อุ๊ย มีน้องปอมด้วย อุ๊ยอุ๊ยไปแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ นี่เป็นทางเดินนะคะ ก็บรรยากาศโดยรวมก็จะประมาณนี้นะคะ มีเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็น
เป็น house แต่ละ house เหรอ
house เนาะ นี่นะคะ นี่คือชื่อของร้านนะคะ ก็คือ
ใช่ Green House
PPS Garden นะคะ นี่นะคะ ครับ โอ้จัดการเลยนะคะ PPS Garden นะคะ แล้วเราจะขึ้นไปดูนะคะ บนนี้ ขึ้นมาเลยค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่สั่งเครื่องดื่มนะคะ ที่สั่งเครื่องดื่ม ก็จะมีป้ายน่ารักมากเลย เขาบอกว่าสั่งแล้วนั่งรอนะคะ ทีกับผู้ชายยังรอได้ทั้งชีวิตเลย โอ้โห เป๊ะเวอร์นะคะ
ร้านนี้เขาจัดตั้งแต่ป้ายบอกทางแล้ว
ใช่แล้วค่ะ อันนี้ชอบมากเลย เขาเรียกว่าอะไรหางอะไรสักอย่าง
หางลิง
หางลิง น่ารักมาก หางลิงที่บ้านก็มีแต่ว่าหางสั้นนะคะ นี่ก็เป็นข้าวเมนูก็ประมาณนี้นะคะ
ชีวิตเลยนะชีวิตแล้ว Is they say when you order
นี่ค่ะคุณ
sit and wait.
อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้นะ
จำสูตรไม่ได้นะคะ
นี่ค่ะน่ารักมากเลยค่ะ
อ่าน When you wait for man
นี่ค่ะ เดี๋ยวเรา เข้าไปดู
you wait long more than that.
ในเขาเรียกว่าอะไร กระโจม
<laughs>
แล้วเข้าไปดูกระโจมนะคะ ก็จะมีทางเข้ากระโจมตรงนี้นะคะ เรามาดู
มีมุมถ่ายรูปกี่มุมคะ
นี่ค่ะ ก็จะมีมุมถ่ายรูปเยอะมากเลยค่ะ คุณผู้ชมนะคะ มุมถ่ายรูปเยอะมากนะคะ แล้วก็มีของเล่นให้กับเด็กๆได้เล่นด้วยนะคะ อันนี้ก็
เฮ้ย ทำแบบนี้ไว้ให้เด็กๆเล่นก็ดีนะ
มีของเล่น ให้เด็กไว้เล่นด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นครอบครัวหนึ่งครอบครัวนะคะ
ขอบคุณค่ะ เป็นเกสพิเศษไม่น่า
เด็กๆสั่งอะไรหมดแล้วบอก
น่ารักมากเลย
เอาพริกไหม
แล้วก็ที่สำคัญนะคะ
พี่หนุ่มสั่ง
หรือป้าจะให้กินพริก
ร้านนี้ เขาจะให้ซื้อเครื่องดื่มหนึ่งแก้วแล้วเขาจะแถมแคคตัสหนึ่งกระถางเล็กๆด้วยนะคะ
กินพริกไหม กินพริกไหม แม่ยังไม่ได้บอกเลยเดี๋ยวบอกให้
โอเค นี่มีหมวกด้วยนะ ลองซิน่ารักไหม
แม่
อุ้ยน่ารัก เขามี prop ให้ถ่ายรูปด้วยนะคะ น่ารักมากเลยค่ะ ดูอีกใบซิเอาใบไหนดี เอาใบนี้
ไม่ตั้งครับ ไม่ตั้งครับ
ค่ะ
ไม่ตั้งครับ ไม่ตั้งครับ
น่ารักนะคะ คุณน้าสั่งเครื่องดื่มได้เลยนะคะ ใส่ได้ฟรีค่ะ
จุ๊บไหนเรื่องจุ๊บ
ใส่เกิดเข้าได้เลยค่ะ ใช่ไหมคะไปสั่งเลยค่ะน้องเนย
แล้วหน่วยไปดูป้ายด้านล่างขวามือ
สั่ง 1แก้วแถมแคคตัส1กระถางนะคะคุณนี่ค่ะแจกฟรีซื้อเครื่องดื่ม1แก้วรับฟรี1กระถางเช็คอินส่วน PPS รับฟรีอีก1กระถางค่ะ ว้าวน่ารักมากเลยเราต้องเช็คอินทุกคนนะคะ ค่ะนี่คือที่เราได้
ไปดู
เราจะไปดู house อื่นก่อนนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศคือทุกที่ก็จะมีตระกูลแคคตัสเต็มไปหมดเลยนะคะ
เฮาส์แรกเฮาเล็กเฮาเล็ก
น่ารักมากเดี๋ยวเรามาดู house นี้นะคะที่นี่ก็เป็นที่ที่แบบว่าเหมาะที่จะถ่ายภาพอีกที่หนึ่งนะคะเหมือนเขาก็จะมีเก้าอี้ให้เราแล้วเราก็สามารถ แชะ โอเคค่ะอันนี้ดีมากนะคะเราเข้าไปดู house นี้นะคะอันนี้จะเป็นกระบองเพชรที่เขา graft นะคะ graft ก็คือ เอาหัวกระบองเพชรมาติดกับตอนะคะนี่คือสวยมากเลยแบบ คนที่ชอบกระบองเพชรเนี่ยต้องห้ามพลาดเลยทีเดียวนะคะ โอ้โหแบบมันปังไม่ไหวนะคะโอ้ยนี่ต้นนี้นะคะชอบมากอันนี้น่าจะเป็นหางสิง โอ้โหคุณผู้ชมนี่คือดอกของเขานะคะน่ารักมากเลยค่ะ นี่คือหางสิงนะคะ หางสิงหางลิงแบบเยอะแยะมากมายค่ะวันนี้คือแบบมีความสุขมากนะคะปกตินุกกี้ก็เป็นคนที่ชอบต้นกระบองเพชรอยู่แล้วนะคะยิ่งมาเจอแบบนี้ นะคะมันชอบมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินออกไปดู house อื่นอีกแล้วกันนะคะ โอเคค่ะไปดู house อื่นกัน นี่ค่ะอันนี้ก็เป็น น้องหนามนะคะน้องหนามของแท้น่ากลัวสุดๆมาดู house นี้กันนะคะ ว้าว house นี้ก็น่ารักมากห้ามจับต้นไม้และกระถางนะคะก็ช่วยกันอนุรักษ์นะคะดูแลโอ้โห
มีดอกด้วยอ่ะ
น่ารักมากเลย
แปลว่าเขาต้องดูดีมาก
อันนี้เป็น แมวขนอะไร ขนแมวแมวขนแมวเออขนแมวหรือขนนกไม่รู้
ขนนก ขนนก
มันมีแมวหลายแมวเนาะอันนี้ก็ขนแมวแล้วมั้งนี่นั่นขนนกปะ
เดานะ
อุ้ยดูน่ารักมากเลยมีดอกด้วยนะคะมีเม็ด <laughs> มีอะไรด้วย ก็จะเป็นด้านนี้นะคะก็จะเป็นแคคตัส
น่ารักจัง
คือมันดีค่ะทุกคน น่ารักมากเลย น่ารักสุดๆเดี๋ยวเราไปดู house ต่อไปกันไหม อุ๊ย แล้ว ว้าวทุกคนแบบว่าชอบมากเลยค่ะ
คลิป
มีที่ให้ถ่ายรูปด้วยนะโอเค น่ารักมากเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาดู house นี้กันบ้างนะคะ ว้าว มีที่จับ temperature ด้วยนะคะ แสดงว่าเขาให้ความสำคัญกับการดูแลแคคตัสมากเลย โอ้โห น่ารักค่ะ น่ารักมากเลยค่ะ ก็เป็นที่ถ่ายภาพได้อีกที่หนึ่งนะคะ คือเขาก็สวยมากเลยนะทุกคน ว้าว ใครนะ จับได้ไหมคะ ว้าว น่ารัก
พี่มีคนโทรมา ของแม่ของแม่
หาเนยเหรอ โอเคหยุดก่อน เราไปถ่ายคลิปให้เสร็จแล้วเราค่อยมาถ่ายรูป
เดี๋ยวทุ่มนี้บ่แม่
เราถ่ายคลิปให้เสร็จแล้วเราค่อยมาถ่ายรูป
เอาให้สวยๆนะเขาจะไปรูปปูช่ำ
หนึ่งสองสาม เดี๋ยวเราไปดู house ต่อไปกันนะคะโหต้นนี้ใหญ่มากเลยเขาเลี้ยงยังไงให้ได้โตขนาดนี้คะทุกคน คือนุกกี้ก็เลี้ยงนะคะต้นนี้แต่ยังเล็กๆอยู่เลยนะคะเรามาดูกันเถอะ อุ้ยมีแบบที่ให้ถ่ายภาพแบบน่ารักน่ารักด้วย ต่อไปมาดู house นี้กันนะคะ คือเขาให้ความสำคัญกับการดูแลต้นแคคตัสมากนะคะ ดูจากมี temperature ไว้วัดอุณหภูมิด้วยตลอดนะคะ นี่เป็นพวกตระกูลมะพร้าวทะเลทรายอะไรอย่างนี้นะคะโห เยอะแยะมากมาย
ต้นที่เขาเคยบอกว่าอยากเลี้ยงปะ
ใช่ ตัวนี้พี่ก็มี2ต้นอ่ะ ก็โอเคนะ นี่นะคะก็เป็นมิกกี้เมาส์นะคะ ใครไม่เคยเห็นมิกกี้เมาส์ต้องต้นนี้เลย แต่อย่าให้มันโดนมือทีเดียวเชียวนะคะ คุณเจ็บ เจ็บหมายถึงมันจะปักกับมือเราเลยนะคะ เยอะมาก น่ารักสุดๆไปเลยค่ะ โอเค ไปดู house ต่อไปกันค่ะ ฮัลโหลป๊าป๊า <laughs> โอเค นี่ก็มี house อีก house หนึ่งนะคะ โอ้โห นี่น่ารักมากนะคะ มีเก้าอี้ให้ถ่ายภาพด้วย
วินี่สวยมาก
เดี๋ยวเราจะ ถ่ายให้ชมกัน คือคุณต้องมาค่ะ คือมันยิ่งใหญ่มากนะคะทุกคน มันเป๊ะปังไม่ไหว ว้าว ต้นมะพร้าวทะเลทรายต้นอะไรเนี่ย สวยมากคุณ คือชอบนะคะ ชอบอะไรแบบนี้ เดี๋ยวต้องทำแบบนี้แหละ
อันนี้คืออะไรอ่ะ มันเป็นน้ำน้ำนั่นไง
อันนี้มันก็เป็นตระกูลแคคตัสเหมือนกันแต่ว่า
โอ้ไม่จับ
ไม่ <laughs> โอเคเนาะ
จับต้นไม้นะจ๊ะคนดี
โอเคมันอาจจะแปลกนะคนก็จะสนใจกันเนาะ
ของพี่
ก็ประมาณนี้อันนี้คือ house นี้ แล้วไปดู house สุดท้ายกัน แล้วเราไปดู house สุดท้ายกันนะคะ แล้วเราก็จะไปถ่ายภาพไปฝากคุณผู้ชมกันนะคะ แล้วก็จะไปลองชิมเครื่องดื่มว่าที่ร้านนี้เครื่องดื่มเป็นยังไงราคาไม่แรงนะคะ ราคาไม่แรงเลย ก็คือบรรยากาศได้ทุกอย่างได้หมดนะคะ ว้าว house นี้สวยมากค่ะคุณ มัน perfect มากค่ะ
ใหญ่มาก
โอเค คือเขาต้องดูแลดีขนาดไหน อันนี้น่าจะเป็นโรงเรือนนะคะ ดูแล้ว เพราะว่าลักษณะเหมือนเป็นที่เพาะชำเนาะ เหมือนเขาใช้ห้องนี้ใช้ที่นี่เป็นที่เพาะชำนะคะ คือมันโอเค สวยงามมากเลยค่ะทุกคน มีแบบรวม อะไรต่างๆ โอเคนะคะ
จบนี่เลย
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดื่มเครื่องดื่มกันนะคะ แล้วเราจะกลับมาใหม่ ให้เป็นกว้างๆก็ได้นะ
สองสาม
หลังจากที่ไปเดินมาเหนื่อยๆนะคะ เราก็จะมาชิมเครื่องดื่มกันนะคะ ใน
นิวตันหนูกินน้ำไหม
กระโจมนะคะ
นิว
มีสองน้ำนะนี่มี
นิวตัน
brown sugar กับโกโก้ปั่นนะคะ
นิวตัน น้ำบอ
น่ารักมากเลยดูสิ
มากิน
ไปกินบอ
มากินแม่
ไปกินบอ
กินก็ได้
บอกิน บอกกินนะ
อร่อยค่ะ ว้าวมากเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวยังไงจะให้ไปชมบรรยากาศรอบๆนะคะ แล้วลองชิมอันนี้ดูนะ อร่อยไหม brown sugar
เป็นชานมไต้หวันใส่น้ำผึ้ง
ชานมไต้หวันใส่น้ำผึ้งนะคะ โอเคค่ะ
แล้วก็ เบาๆ
เขาถ่ายคลิปอยู่
อร่อยค่ะ นี่ก็มีเกม XO ให้เล่นด้วยนะคะ ระหว่างที่เรานั่งพักผ่อนนะคะ
มาอยากกินไอโฟ
นะ
โอเค เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ แล้วก็ผู้คนที่มากับเรานะคะ <laughs> โอเคค่ะจะวุ่นวายนิดนึงนะคะทุกคนเดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันค่ะ
หนูจะ
เย้ นี่นะคะ เขาก็ใช้ชีวิตสบายนะคะ เหมือนบ้านตัวเองนะคะ คือแบบ วันนี้เรามาเหมานะคะ นี่เป็นกระโจมนะคะ <laughs> สนุกค่ะค่ะ
ที่ตลาดอินโดจีนก็บานเลยที่บีบขนมจีนนะ
ใช่ไหมคะ
ใช่เยอะแยะแล้วแต่เราจะเอาขนาดเล็กขนาดใหญ่
อ๋อ
มันจะเป็น อย่างนี้เป็นสแตนเลสแล้วก็มี
ค่ะ
อยู่
นี่ค่ะ ทุกคนเขาก็มาถ่ายภาพกันนะคะ คุณแม่คุณพ่อนะคะ
ให้หญิงเรามาถ่ายรูปกัน
นี่นะคะ
ถ่ายไหมนี่หวานหวานลงเฟซหน่อย
อ่ะถ่ายรูปก่อน
หนึ่งสองสาม อุ้ยทำไมหน้าพี่หนุ่มหล่อจังเลยอ่ะ ไปถ่ายกับป๊าป๊าเร็ว
แม่คะจะเอามีดฟันแล้วนะ
นม ใส่หมวกสำหรับใส่ร่ม เพราะพี่เมย์จะไปกิน ไม่ไหวนะ นิวตันแต่ก่อนก็ชอบมาทำ
ซ้ำ
ค่ะ หลังจากที่เราไปดื่มเครื่องดื่มแสนอร่อยกันแล้วนะคะ เราก็จะไปทัวร์ Animal สัตว์กันค่ะ เราไปดูสัตว์กันนะคะ เร็วๆค่ะ เขาเอานกออกมาแล้ว มีนกมาคอด้วย โอ้มาค่ะดูเร็ว
แค่คิดตัวเองได้ แต่ต้องอารมณ์ดีๆนะถึงจะเรียน
อืม อ่ะ ค่ะ
เข้ามาถ่ายรูปได้นะ
เข้าไปถ่ายรูปได้พี่นิวถ่ายรูปไหมลูก
เขา ตั้งลงไหม
แต่อย่าจับเขานะ
เดี๋ยวเราเอาเจนนี่ออก
หมุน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 
โทรศัพท์อยู่กับแม่
อ่า
อยู่กับแม่อยู่กับแม่ คุณแม่โทรศัพท์หนูอ่ะ เอาไว้หน่อยค่ะมันจะถ่ายรูปหลาน
ไม่มีอะไร
ยืนเฉยๆลูก
อ่ะตัวเองจับมือตัวเองไว้เดี๋ยวหลงจับจับมือตัว
เฉยๆนะ
อย่าจับนะ
เองไว้
อย่าจับ จับมือตัวเองไว้
หนูจับมือตัวเองไว้
จับมือตัวเองไว้อย่างนี้เออโอเค
อย่าเผลอไปจับนกนะลูกนะ ใจเย็นๆ
น่าจะไม่ได้นะ
นิวตันไม่กลัวอะไรอยู่แล้วครับ
นิ่งๆนะยืนนิ่งๆนะยืนนิ่งๆนะ
นิ่งๆโอ้ดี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 น่ารักน่ารัก
ยืนนิ่งๆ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 ยืนเฉยๆยืนเฉย
ถ่ายรูปให้หลานอยู่เลย
อ่ะยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยหนึ่งสอง
อ่ะยิ้มรอยิ้มรอ
ยิ้มหน่อยยิ้มโอ้ยยิ้มเยอะดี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 สวยมาก
ตกใจอ่ะ
ตกใจอ่ะ
โอเค
สวยสวยสวยโอ้เก่งมากเก่งมาก
อะไรคะมาเจนี่มา
โอเค
โอ้เก่งมากเก่งมากปรบมือนิวตันหน่อย เลิศน่ารักน่ารักน้องน้องน้อง โอเค
พี่นิวเรามาถ่ายรูปคู่กันไหมล่ะ
ไม่ต้องเดิน
พี่นิว พี่นิว ดูนะคะ น่ารักมากเลย
กดปิดได้เลย
มานี่มา เฮ้ย
โอเค
เก่งหูเหมือนกันนะคะเนี่ย
ป๊า
โอเค เจ็บไหม ไม่เอาแล้วเขาจะหงุดหงิดแล้วค่ะ
เขาจะย้ายไหมคะ อ๋อ โอเค
What you bite me for, huh? Why you bite? Why you not friendly, huh?
ครับครับอย่างเดียว
สีสวยมากเลย
พี่นิวอุ้มได้ อันนี้ไก่ซิลกี้
นิวตันรักโลก
แบบนี้นะคะ
จับแบบนั้น ทำมือยังไงทำยังไงครับ
ประคองช้อนค่ะช้อน
ประคองเขาไว้ อย่าจับเขาแรงนะ
อึ๊บ โอเค
จับแรงโดนหนุ่ม
โอ
อ่ะอย่าปล่อยเขานะอย่าปล่อยเขานะ
ว้า
โอ้โหยิ้มหน่อย โอ้โห
คุณย่ามาดูนี่คุณย่า
แม่ต้องซื้อให้นิวตันสักตัวแล้วไหมไก่แบบเนี้ย เอาเขาคือไก่ใช่ไหมคะ
ไก่ค่ะไก่
ทำไมใครคนลุกจัง
ไก่ซิลกี้
ทำไมขนดกจัง
ต้องสนลุก
คนนิ่มดีไหมหนู
มันนุ่ม
นิ่มค่ะนิ่ม
คนนิ่มมาก
นี่มากเขาอยากลองลูกเอาลูก
มองกล้องด้วยสิ
อ๋อลูก
เฮ้ยอะไรเกาะป้า
อ๋ออยากอุ้มเหรอ
แมงอะไรไม่เอาใส่จับใส่อกนะลูกนะจับใส่อกอ่ะแล้วก็หอบอย่างเงี้ยเอออ่ะลูกอ่ะสโตรกแหงหน่อยเอ้ยมาอยากแบบว่านี่เนี่ย
ค่ะแล้วก็มาดูหมูด้วยนะคะ
น่ารักมากมีเบบีด้วย
ได้
ตัวนั้นได้หนูไก่ตัวนู้น
ไปอุ้มไก่เปล่า
อุ้มไก่ไปลูกป่ะ
น่ารักมากเลย
ลูกหัวสิลูกหัวมันลูกหัวไอ้ลูก
แมงตอมตาหลาน
ลูกแม่อาบน้ำไหม
ลูกแม่เหรอคะเอาแม่เหรอ
จับคางคกอ่ะ
เหรอ
ลูกแม่อาบน้ำไหมอย่างว่า
คางคกเลยเหรอคะ
คางคกอ่ะเดี๋ยวแม่อาบน้ำให้ลูก
ไม่กัดหรอกมั้ยมันน่าจะฟันเหมือนม้า
เดี๋ยวไปดูดิอย่าเพิ่งเข้าไปนะลูก ต้องขอแม่เขาก่อน
อยู่นี่ไม่อยากกลับแล้วตายแล้วฝากเลี้ยงด้วยนะคะ
ได้เลย
นิวตันก็เคยเลี้ยงใช่ไหมนี่กระต่ายถ้าจำไม่ผิดใช่ไหมคะ
เดี๋ยวไปไหนแล้ว
ลอยออกจากกรงหมากัดเรา
อุ้ยกระต่ายตัวนั้นเท่จังเลยที่มีจุดๆอ่ะ
ไหนอ่ะ
ใช่จุดดำอ่ะ
อันนี้น้องเพิ่งทอด
ไหน
พี่หนุ่มพา
รูปได้ไหมล่ะ อ๋อ ไหนเราไปเข้าไปรูปสิ
พี่ลองมันงับ
อย่าให้มันงับนะลูก
นภัสเข้าไปไม่ยางน้ำนภัสนภัสยังถอยหนีถอยหนี
หรือเคยเห็นคลิปเตางับอะแบบ
นภัสกับญาติ
เอ้ยเอ้ยมันมาแล้ว มันมาแล้วนิตันมันมาแล้วว้ายนิตันรูปแล้วนิตันรูป เออพี่พันโอเค จับได้ด้วยนะเต่านี่ค่ะก็คือแบบว่าเราก็จะมี
ไม่รู้ว่าใคร
ที่เก็บความทรงจำนะคะ เราก็จะมาเก็บความทรงจำกัน
มาแล้วหน่วยเข้ามาจะเอาไหมคะลูก
เลยเป็นช่างเลยเป็นช่าง
มันอบอ้าว
ใช่จะเป็นจุดเช็คอินได้นะคะ
เร็วค่ะพี่หนูหายใจไม่ออกแล้วนะ
เข้าไปถ่ายรูปไป
มามายืนตรงนี้ลูก
ไปถ่ายด้วยกันนะมา
มามา
นี่ค่ะก็จะถ่ายรูปกัน
สองสาม
ว้าว
อันนี้คือไล่ layer กันเหรอคะนี่
มาพี่อิงมา
แล้วเราก็จะกลับแล้วนะคะ เราก็จะไปเลือกต้นไม้ฟรีกันค่ะ เพราะว่าดื่มหนึ่งแก้วได้หนึ่งต้นนะคะ ดื่มหนึ่งแก้วได้หนึ่งต้น จัดเลยค่ะ
อันนี้
ของพี่หนุ่มกูดื่มไหมอ่ะ
ดื่มก็ทุกคน
โอเคนะคะ อันนี้ก็จะต้องระวังนิดนึงเพราะว่าไอตัวนี้เขาอะเวลาติดมือมันจะเจ็บ
น้องเขาให้คนละ
กระต่ายเคยนี่เหรอคะ
ใช่ค่ะ มันติด
ยีนุชจะเอา
มือไปสัมผัสหนามเขาจะหลุดออกมา
มันก็ไม่ต้องเอานี่อันนี้ของเขาเลี้ยง
ใช่
นิวตันเขาไม่อยากมาเรื่องของเขาเหรอเขาจะได้รดน้
เอาแม่มาเลือกมาเลือกเอาแม่ห้วยทางนี้ได้
ค่ะ แล้วเราก็จะมาเลือกต้นแถมนะคะ จากการดื่มเครื่องดื่มของเราหนึ่งแก้วก็จะได้หนึ่งต้นว่าจะเอาต้นไหนกลับบ้านดี
ต้องสีนั่นก็อยากได้เนาะ
ต้นนี้ หัวใหญ่ดี
เราเอาของนิวตัน เราเอาของนิวตัน
เจ๊เอาเจ๊เอาหัวใหญ่ๆ
เนี่ยตันมาเลือกเองแล้วค่ะ
นิต้า
เนี่ย
นิวตันหนูเอาอะไรหนูเอานี้ไหม
หนูเลือก เอาสีเนาะ
เอาสีนี้เนาะ
แล้วพันเลือกให้หนูก็ได้ค่ะอันนี้ก็ได้
ไม่ได้อันนั้นของย่านุชหนูเอ้ย
อันนี้ไม่ใช่
เฮ้ยอันนั้นทำไมมีหัวน้อยอยู่ในนั้นด้วยวะ
ไหน
ไม่จะไม่ได้มั้ง
อันนั้นอะ
ได้ทุกต้นเลยเหรอคะในนี้
ของพี่นุช ของพี่นุชอันไหน
ยายนุชจะเอาอันนี้แต่เขาว่ามันคันเจ้
อั นที่มีเยอะๆนี่ก็ได้เหรอคะ
ถ้าโดนมันจะคันหูกระต่ายเนี้ย
แล้วเขาบอกว่ามันจะหลุดง่าย
ได้อันนี้ก็ได้นะเอาไหม โอเคพี่นิวอันนี้นี่อันนี้ก็แถมนะเนี่ยเอาไหม เอา
ได้ทีได้อันเดียว
ก็พ่อเขาแม่เขา
เลือกได้กระถางเดียว
เอาเหรอ
ไง
อ๋อ
ก็พ่อเขาแม่เขาไง
หนูถือไม่ไหวแล้วให้ป๊าป๊าช่วยถือ
ป๊าป๊าถือช่วยหน่อยครับ โอเค อันนี้ก็สวยนะ
ชอบไหมครับ
ตัวต้นนั้นอ่ะมันจะเกิดมาเป็นต้นนี้แหละพันแบบนี้แหละ
เนี่ยเหรอ
เอาหัวใหญ่ๆ
จะเอาเพิ่มเหรอ
ไม่ใช่
หน่อย
400
คนละสี
อ๋ออันนี้มันก็จะเกิดมาเป็นต้นนี้ใช่ไหม
ต้นไหน
เวลาเราจะดูน่ะ
ถามน้องเขา
ให้เราเลือกแบบนี้ที่แบบว่ามีกลีบเยอะๆมันจะแพง กว่าอะไร
Because they got our for look like the
เงี้ย
เอาให้นุกเลือกให้
คุณนะ ตูดคุณนะเต็มกล้องเลยเมื่อกี้
อันนี้ไหมคุณนะ
<laughs> มาบังกล้อง
ครบยัง
ได้แล้วเพื่อนได้แล้วเพื่อนไปแล้ว
ไปแล้วอะไรวะ
ไปแล้ว
ไม่บอกใครด้วย
ไปแล้ว
ไปแล้ว
ครบยังคุณนะ
ไปแล้ว
ไม่อยากจะกลับ
ครบ
เอาทำไมเดินตูดบิดแบบนั้นนะลูก
นิวหนู อย่าไปแซวค่ะถือสองมือครับมันจะล้นมือ
ยังของ แม่เธอยังไม่ทันได้
ของแม่ยังไม่ได้
เคเก่งมาก
เออ
แม่ต้นนี้ไหม ล่ะ
If you love have it.
แล้วก็ของเจฟ
ของพ่อ
อันนี้ใครพ่อซื้อเหรออ๋อไม่ใช่วางใหม่ตัว
ฝรั่งฝรั่งขอต่อ300ได้ไหมคะ มันเป็นแม่พันธุ์แล้วก็ใหญ่มากๆเลยอะค่ะ
มันคือต้นอะไรคุณแม่
ถูกแล้ว ต้นที่ดอกไอ้มงกุฎ พาเนียน่าค่ะ
อ๋ออันนี้เท่าไหร่คะ
400
400
Have you got 100 baht you can loan me then?
พี่นุชไหนขอดู
โฟ
We got 200.
อ๋อ
พ่อยืม
ห
100
นูมีค่ะหนูมี
กับ
พี่นุชขอดูหน่อย
ลูกมี
ฝากถือหน่อยค่ะ
ลูกมี
นุกอะไรแม่ชื่อลูก
ใส่กล่องได้เลยนะคะ
เนยลูก
เรียกให้ถูก
คุณค่ะ
มันสวยเหมือนกันน่ะแม่
ใครได้
ไม
ก็เลยเรียกไม่ถูก
ใครบ้าง
่หนูสวยกว่าเห็น
ได้ครบยังคุณนะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอันนิวตันเอาไปต้นหนึ่งแล้วเนาะ
ต้นหรือสองต้น
หนุ่มต้นหนึ่งแล้วบ่
ใช่พี่หนุ่มต้นหนึ่งนิตันต้นหนึ่งแล้ว
เอาไปแล้วใช่ไหมทั้งหมดมัน 9
นภัสนนวย
มัน9
นภัสนนวยเนย
100 but she got no 100
แม่
นุก
They got change.
พ่อเจฟ
We can change for you.
เอาไปแล้วสองอุ้ยตายแล้วกล่องเอาไปแล้วสองทั้งหมดมัน9
ร้อยสองแล้ว
2 3 4 5 6 7 8 9อีกสอง
ตัวนั้นด้วยลูก
อีกสองต้น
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 เรามากัน9 คนเลยเหรอ
เดี๋ยวหนูไปยกมาให้นะคะ
มีตัวอื่นไหมนะ
ให้น้องเช็คด้วยว่ากี่ต้น
1 2 3 4
ตัวเขียวๆ
เดี๋ยวจะ
7
9
น้อยๆ
8 9
9
เขียวป่ะ
เอาไปแล้วสอง
เขียว
9มีต้นได้สั่งน้ำไหมล่ะ
เดือนล้อมดาวมันเป็นราคา
สั่งไหม
ไม่ได้สั่ง
ไม่ได้สั่งเป็นแปด
แปดแปดอีก
เอาแบบ อย่างนี้หรือว่าจะเอา
เอานะ
นี้
เอาแบบนี้ก็ได้
9
อันนี้ตัวนี้
อันนี้นะ
อ่าฮะสีชมพูโอเค
เวลาเราดูเราต้องดูที่กลีบเยอะๆ
นี่นี้สวย แม่เราด้วย
8 แก้วเขาบอก8 แก้วนะ
แปด
แปดแก้ว
แปดแก้วเท่าไหร่แล้วเนี่ย
หนึ่งสองห้าหกเจ็ดแปด
โอเค
พอ อีกอันเดียว
อันเดียวอันนั้น
อันนี้สี่สิ
นี่เหรอ
เออ
โอเค
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
อันนี้ฟอร์มมันดีนะ
อะไรนะแม่
อันนี้ฟอร์มก็ดีฟอร์มดี
อุ้ยมีคนละมันคนละพันธุ์ไอช้างอันนี้ช้าง
แล้วแต่
มันคนละพันธุ์กัน
โอเค
อันนี้คืออะไรคะ
มะพร้าวทะเลทราย
อ๋อ some different different one คือแต่โอเค
เขาเรียกมะพร้าวทะเลทรายใช่เหรอ desert ไง
เดี๋ยวเอาทะเลทรายว่าอะไรทะเลทราย
desert
ทะเลทราย Sand sea
ตอนนี้เขายังไม่มีหน่อ
โอ้ ขอบใจนะ Thank you so much sand sea
เอาเรียก sand sea
เออ sand ก็คือทราย sea ก็คือทะเลรวมกันเป็น
ก็ sand sea
sand sea ทะเลทราย
เอาอีเปิดเรื่องโอเชียนะ
เปิด
เอาแปลว่าทะเลทรายไง
ก็มันก็แปลว่าทะเลทรายใช่ ก็ไม่เถียง
เลยอ่ะเดี๋ยวหนูแพ็คให้นะคะ
ไอ้ต้นน้อยๆอย่างนั้นก็ตั้งตากแดดเหมือนกันเหรอ
ใช่ค่ะต้องโดนแดดค่ะ แต่ไม่ต้องแดดว่าจัดจัดมากเลยก็ได้ค่ะ แต่ว่าวันหนึ่งก็ขอให้เขาโดนแดด
เนี่ยคุณแม่มันจะเป็น
แล้วก็
ต้องรดน้ำไหมคะ
รดน้ำรดค่ะ อันนี้ก็รด3-4 วันครั้งหนึ่ง
2-3 day
ห้ามรดทุกวันนะคะ
ดาวล้อม
หรือว่าแห้งแล้ว
เวลามันจะเป็นสี
รดได้
งั้นเอาอันนู้นดีกว่า
ถ้ายังเปียกยังชื้นอยู่ห้ามรด
เอา สองหัว เอาสองหัวนั่น
เวลาเวลารดเยอะไหมคะ
เอา
หรือว่าเอาให้แค่ดินมันชื้น
อืม
And then they say
รดทะลุเลยก็ได้ค่ะ ครั้งเดียว
When you got baby, you can spread out the baby. Put off about
ลูกเดือด
มันมีแบบกระถางเท่านี้50 บาทอยู่ที่
มันล้นออกมาจาก
หนองคาย
ได้ปะ
ใช่เอาดอก
วันละครั้งโอ้ย3 วันครั้ง
ซิดหลบเข้าหน่อย
ดูขนม
เอ้าเรายังไม่อยู่ถ่ายแล้วเนี่ย
ยังคุณอาก็ถ่าย
เรามาถ่ายความ
ไม่รู้ไม่รู้ว่าถ่ายไม่ถ่ายนะ เพราะว่ามันวิ่งอยู่
โอเคค่ะ โอเคแล้วเราก็ได้แคคตัส
ไปยังไงเนี่ย
เรียกเรียก
เอาอยู่ไหนอ่ะเอาอยู่ในกระเป๋าใบนี้ไหมคะเนี่ยนิวตันเนี่ย
ตายแล้ว
นิวตันไปไหน
เจ้าของร้านมา
โอกาสหน้ามาใหม่ค่ะ
มาใหม่นะคะเจ้าของร้านมาส่งถึงรถเลยค่ะ น่ารักมาก
กาแฟได้ไม่แพงนะ
ไม่ใช่
ค่ะ แล้วก็เดินทางกลับกันแล้วนะคะ ใช่ค่ะ
ใช้ชีวิตชิวๆนะตรงที่พักเขา
กดไอ
อ๋อตรงนี้เนาะ
อันนี้